ดิฉันประไพยาสารนะคะ ที่จริงปีนี้ไม่ได้ลงเจาะจงงานไหนลอยตัวค่ะ และก็ได้ช่วยทุกงานที่ขึ้นมาวันนี้ก็คือเมื่อวานค่ะ ทีมลานาอโศกของเรา ได้สรุปงานทั้งสองงานร่วมกันนะคะ แล้วก็วันนี้ดิฉันก็จะมาขอพูดเฉพาะงานตลาดอาริยะค่ะ ที่ มันจะเกี่ยวข้องแล้วมันยังไม่ได้ยินว่าท่านไหนพูดนะคะ เรื่องที่หนึ่งค่ะ คือเรื่อง อันนี้ จากกลุ่มลานานะคะ ที่เข้าไปอยู่แต่ละทีมเข้ามาเล่าสู่เมื่อวานเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังสรุปได้ว่าเรื่องที่หนึ่งนี้ก็คือเรื่อง เงินค่ะ ที่แลกเงิน ท่านทราบไหมคะ เจอแบงค์ปลอมค่ะ แต่ทีมงานเขาดีเขามีเครื่องตรวจค่ะ แล้วคนที่เอามานั่นน่ะ ไม่แน่ใจว่า เขาตั้งใจ หรือว่าความที่เขาไม่รู้นะคะ แบงค์ปลอมเข้ามาเป็นปึกเลย ทีนี้ก็มีแบงค์จริง ใส่ไปด้วย แล้วเอา ที่รัดอะฮะที่รัดพลาสติกที่เป็นของธนาคารนะคะ ใส่มันเหมือนของจริงเลย ทีนี้พอไม่ผ่านเครื่องตรวจของเรา แผ่นใบที่หนึ่ง ใบที่สองก็ไม่ผ่านใบที่สามก็ยังไม่ผ่าน อันนี้นะคะ ซึ่งเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้ ต่อไปเราก็ต้องทีมงานก็จะต้องระมัดระวังมากกว่านี้แล้วจะทำยังไงไม่ให้มันมีเช่นนี้อีกนะคะอันนี้มาเล่าสู่กันฟังค่ะ
อ๋อเขาต้องปลอมมาอยู่แล้วโยม
ค่ะแบงค์ปลอมค่ะ
งานอย่างเงี้ยเขาต้องปลอมมาอยู่แล้วล่ะเราต้องมีเครื่องตรวจไง
ค่ะมีเครื่องกรองพวกเราก็จับได้นะคะ
เขาจับแล้ว
เรื่องที่สองค่ะ เรื่องที่สองเสียงประกาศว่าให้ไปช่วยกันเก็บขยะ ที่ลานเก็บ
ลานจอดรถ
จอดรถค่ะก็มี คนอายุ60-70ไปประมาณสัก 7-8 คน อันนี้พี่น้องเล่าให้ฟังนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น ไม้เสียบลูกชิ้นกับถุงพลาสติกทีนี้ถุงพลาสติกมันลอยเข้าไปถึงในนา กลางทุ่งนา ค่ะ อันนี้ก็สรุปได้ว่าเราควรจะมี ถุงเก็บขยะให้เพิ่มขึ้นให้มากขึ้นมีหลายๆจุดค่ะอันนี้ก็คือสองเรื่องนี้ค่ะอยากมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ค่ะดิฉันก็สรุปได้แค่นี้ค่ะทีมลานาสรุปเมื่อวานค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ